สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันสูตร 2 ตัวล่างนะคะ สูตร 4 กันนะคะ สูตรนี้ก็กำลังเดินดีเช่นกันนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรปรับปรุงเช่นกันละค่ะ FC นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเทียบชนกับสูตรเก่าของเรานั้นนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ FC โซนที่เรามาตั้งค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ ส่วนตัวหลักหน่วยล่างนะคะ ก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนั่นเองนะคะ มาคำนวณพร้อมๆกันเลยค่ะ เอา 9 นี้บวกกัน 3 ครั้งก็เป็น 7 ค่ะ บวก 4 คงที่อีกทีนะคะ เป็น 1 ค่ะ 2 นะ เอา 1 บวก 9 ค่ะ ก็เป็น 0 ค่ะ 015 ค่ะ อันนี้เราจับคู่เสร็จค่ะ เขาก็จะเข้าที่คู่นี้นะคะ งวดนี้เขาจะเข้าที่ตัวตรงๆค่ะ มาต่องวดที่ 2 ค่ะ เอา 2 นี้บวกกัน 3 ครั้งเป็น 6 ค่ะ บวก 4 คงที่อีกทีนะคะ เป็น 0 เป็น 1 ค่ะ เอา 9 นี้มาบวก 2 ค่ะ เป็น 1 นะคะ 1 2 6 ค่ะ ส่วนนี้ก็จับคู่เสร็จนะ ก็เข้าที่ตรงๆเช่นกันนะคะ ต่อกันงวดที่ 3 ค่ะ เอา 2 บวกกัน 3 ครั้งเป็น 6 ค่ะ บวก 4 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 0 ค่ะ 0 1 นะ เอา 7 มาบวก 2 เป็น 9 ค่ะ เป็น 9 904 ค่ะ ส่วนงวดนี้เขาจะออกจะเข้าที่ตัวโต๊ดนะคะ มาต่อกันงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอา 6 บวกกัน 3 ครั้งเป็น 8 นะคะ บวก 4 คงที่อีกทีนะคะ ก็ลงท้ายเลข 2 ค่ะ 2 3 นะ 9 บวก 6 นะคะ เป็น 15 ค่ะ 5 6 0 ค่ะ เรามาจับคู่กันให้เห็นๆนะคะ 25 26 20 นะคะ 35 36 30 ค่ะ งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เข้าที่คู่นี้นะ เข้าตรงๆนะคะ สูตรปรับปรุงนะคะ FC คลิปของพี่ช้างนะคะ ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ มีน้อยนะคะ เมื่อก่อนนะอาจจะลงคลิปเยอะนะคะ เมื่อก่อนนะวันหนึ่งก็อาจจะลงประมาณ 4-5 คลิปนะ ส่วนตอนนี้นะ บางวันนะคะ ก็ลงแค่คลิปเดียวนะคะ บางวันก็ 2 คลิปนะคะ ส่วนใครที่ไม่ค่อยชอบสูตรเยอะๆ ก็ในคลิปของพี่ช้างนี่แหละค่ะ ไม่ค่อยมีสูตรอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะ ส่วนงวดที่จะออกนี้นะ FC ก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ เอานี่เอา4บวกกัน3ครั้งเป็น12บวก4คงที่อีกทีนะคะ ก็ลงท้ายเลข6ค่ะ6 7นะคะ เอา5นี้มาบวก4ค่ะ เป็น9ค่ะ904นะอ้าว จับคู่ก่อนว่าจะไปตรงกับสูตรไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ69ค่ะ60 64 79 70 74ถ้าจะไปตรงนะคะก็2ตัวนี้นะ แต่ว่าเขาเคยออกแล้วตัวนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาสูตรนี้หรือสูตรอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดูค่ะ เรามาเทียบชนกันดูนะคะ อันนี้จะเป็นสูตร2นะคะ FC สูตรปรับปรุงเช่นกันนะคะ สูตร2นะ ถ้าเรามาเทียบชนกันดูนะคะ เขาก็จะชนกันแค่ ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเขาจะมาหรือเปล่านะเอายังไงดี ตัวนี้ก็ชอบนะพี่ช้างคิดว่านะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เคยออกแล้วนะ อันนี้ก็เคยออกแล้ว ไม่รู้ว่าเขายังจะมาหรือเปล่า เราก็เอาไปเป็นตัวกันนะคะ เราเอาตัวนี้เป็นตัวเด่นนะคะ เดี๋ยวนะติ๊กไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เก็บสถิติไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างก็คำนวณไปหลายสูตรนะคะ ก็อยากให้ FC ดูทุกๆคลิปนะ ถ้าสมมุติว่าสูตรในสูตรหนึ่งเขาเข้านะคะ FC ก็จะมาพูดว่ามองไม่เห็นไม่เห็นถูกเลย นี่ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่เห็นเข้าเลยไม่เห็นถูกเลย เพราะว่าเราไม่ได้ดูทุกคลิปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน สูตรวิ่งบนของเรานะคะ ที่วิ่งบนเม็ดเดียวนั้นนะคะ รู้สึกก็มีคนเอาไปทำบ้างแล้วนะคะ ตัวเองก็ยังไม่ได้ลงเลยนะ ก็ที่งวดที่ผ่านมาที่เขาจะเป็น225ใช่ไหมคะ เดี๋ยวงวดนี้ช้างก็จะมาลงให้นะคะ สูตรวิ่งนั้นนะ รู้สึกว่ายังเข้าอยู่นะคะ อันนี้นะคะ นี้ก็สูตรปรับปรุงทั้งสองเลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบนะคะ แบบนี้ก็ลองเอาติดไว้บ้างก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวถ้าดูไปทุกๆคลิปเนาะเดี๋ยวก็ค่อยมาสรุปอีกทีนะคะ ตอนนี้ตัวไหนที่มันใกล้เคียงเราก็ติ๊กไว้ก่อนนะงวดที่1มาแถวด้านล่างนะงวดที่2ไปแถวด้านบนนะคะ งวดที่3มาด้านล่าง งวดที่4มาด้านบน งวดนี้ถ้าเขามาก็น่าจะเป็นด้านล่างนะคะลองสังเกตดูดีๆนะ FC ล่างบนนะคะ ล่างบนนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นล่างหรือเปล่าถ้าเขามาสูตรนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็จับจองไว้ก่อนนะคะ FC เก็บสถิติไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันสูตรวิ่งบน เม็ดเดียวกันนะคะมีเดี๋ยวพี่ช้างเอามาลงให้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ FC เก่าและใหม่นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเช่นกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ